คุณผู้ชมครับใครที่ซื้อโดรนมานะก่อนที่คุณจะนำไปบินขึ้นฟ้าเนี่ยคุณต้องรู้กฎกติกามารยาทก่อน
ครับผม อา
นะฮะคุณจะต้องมีใบอนุญาต
ครับ
ในการครอบครองโดรนนะ
อา
สองเวลาคุณจะไปบินที่ไหนเนี่ยคุณจะต้องมีการทำเรื่องก่อน
ครับ
ว่าคุณจะบินบริเวณนี้บริเวณนั้นอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่อยู่ๆแบบว่าฉันมีโดรนปุ๊บฉันบินขึ้นเลย
อา อาบินเล่นๆไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ ถึงขนาดไหนคุณผู้ชมถึงขนาดว่าต่อให้คุณอยู่ที่บ้านคุณ
ครับ เออ
อยู่ในหมู่บ้านอยู่บริเวณบ้านคุณแต่พอคุณบินขึ้นไปแล้วอ่ะ
ครับ เออ
ไปติดเจอเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วเพื่อนบ้านไม่ happy
อา
อันนี้ก็ผิดกฎหมายแล้วนะ
เออ และที่สำคัญเห็นบอกว่าจริงๆตอนนี้ถ้าบินขึ้นไปเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นหรอกเพราะว่าถ้ามันขึ้นไปสูงมากๆอะ
นะฮะ ใช่
มันจิ๋วเดียวเองพี่แต่ขอโทษตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามีเครื่องตรวจจับครับ
ใช่ เขามีหน่วยตรวจจับโดยเฉพาะ
โอ้โฮ
นะคุณผู้ชมเอาเรื่องราวนี้นะฮะเป็นประสบการณ์จากหนุ่มคนหนึ่งนะคุณคนนี้เขาชื่อว่าคุณอำพลนะคุณอำพลเขาบอกว่าเขามีอาชีพเป็นช่างภาพข่าวกีฬา
ครับ ครับ
ช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาน่าจะเหมือนเราท่านหลายๆคนไม่อยากออกไปไหนไปสู้คนไม่ไหวแดดร้อนไม่อยากไปเล่นน้ำเบียดคนเขาก็เลยอยู่กับบ้าน
อา อา ครับ ครับ
พออยู่ไปอยู่มาคุณผู้ชมเบื่อทำไงดีอะเอ้ยที่บ้านเรามีโดรนเนี่ย
อืม อา
เอาโดรนไปบินเล่นดีกว่า
อา
เขาก็ออกจากบ้านเลยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ไปบินโดรนเขาบอกว่าเอาโดรนนี่ฮะบินขึ้นไปประมาณ5นาทีนะฮะเพื่อที่จะถ่ายภาพนะเป็นช็อตมุมสูงๆ
ครับ
ก็คืออยากเห็นแหละคนเล่นสงกรานต์เป็นยังไงภาพในเมืองมันเป็นยังไง
อืม ครับ
ประมาณอย่างนี้นะฮะบินเสร็จ5นาทีปุ๊บเอาโดรนลงมานะฮะเสร็จแล้วก็จะไปถ่ายภาพนิ่งต่อนะฮะปรากฏว่า
ครับ
หน่วย anti <laughs> เลย
Anti อา
หน่วย anti โดรนฮะ
ครับผม
นะครับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นตอนที่โดรนขึ้นแต่เขาจับสัญญาณเตือนได้อย่างที่เต๋อบอก
ครับ ครับ
เขาจับสัญญาณเตือนได้ฮะเขาก็โทรมาหาคุณอำพลเขาถามว่า คุณได้เอาโดรนบินขึ้นไปหรือเปล่า
อืม
อำพลบอกว่าใช่ครับอ้าวเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอ้าวมาหาที่จุดนัดพบนะมาพร้อมของกลางด้วยนะครับจากนั้นก็มีการไปสอบสวนกันต่อที่สน.
ครับ
นะฮะมีการขอดูภาพทุกภาพ
ครับ
ที่ถ่ายจากโดรนนะครับเช็คช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง
อืม
เช็คใบอนุญาต ตรวจใบลงทะเบียนโดรนนะฮะตรวจสอบเส้นทางการบินโดรนโดยละเอียดแล้วก็สอบถามเจตนา
ครับ
ว่าเฮ้ยคุณทำไปเพื่ออะไร
อืม
นะก่อนที่จะมีการอะไรคุณผู้ชมฮะแจ้งข้อหาครับ
ครับ
มีการแจ้งข้อหานะฮะพรบการเดินอากาศครับพ.ศ.
2497 มาตรา 24 ฮะโทษจำคุก 1 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท พร้อมยึดของกลางนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยคุณอำพลเนี่ยนะครับก็มีการประกันตัวออกมาในวันรุ่งขึ้นนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งฟ้องศาลทันที เมื่อมาถึงศาลนะฮะคุณอำพลให้การรับสารภาพนะครับศาลจึงตัดสินนะครับปรับไปทั้งสิ้น 3,000 บาท แล้วก็ไม่ยึดของกลาง
ครับ
คุณอำพลครับมาให้ข้อมูลแบบนี้เขาบอกว่าการบินโดรนเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่รู้หมดนะครับ มีข้อมูลครบถ้วน ถ้าไม่มีใบอนุญาตบินโดรน เรื่องอาจจะยาวและโทษหนักกว่านี้ ส่วนเรื่องการขอการอนุญาตนั้นเนี่ยตอนนี้มีแอปครับ ใครมีโดรนจดไว้เลย แอปนี้ชื่อว่า Open Sky นะครับ ให้ไปขออนุญาตก่อนขึ้นบิน จะมีการอนุมัตินะครับภายใน 1-2 วันให้ลองศึกษากันดู
ครับ
ซึ่งการบินโดรนแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะจะต้องมีการขออนุญาตก่อนเสมอ
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกแหละถ้าหากว่าคุณจะบินที่บ้านคุณอะแล้วเพื่อนบ้านเห็นแล้วไม่พอใจอะนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้
อา
นะครับแล้วก็จะมีพวกเขตพิเศษที่เขาไม่อนุญาตเหมือนกัน
ครับ
นะครับปกติเขาให้บินยังไงบ้างล่ะ เขตห้ามบินโดรนก็คือรัศมี 19 กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์ชัย หากใครต้องการบินในเขตนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขออนุญาตบินจากแอป Open Sky แล้วบินได้เลยนะฮะแต่ว่าจะต้องมีการทำหนังสือถึงผู้กำกับ
ครับ
แล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันนะครับกับทางสน.ด้วย และถ้าหากว่าเป็นเขตวังนะครับจะต้องมีหนังสือจากหน่วยงานที่รับรอง
อืม
และอาจต้องใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์
ครับผม
นี่อย่าไปบินสุ่มสี่สุ่มห้า
นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้รู้เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในไม่กี่ปีนี้นะฮะโดรนเองเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วผมว่าข้อกฎหมายมาตรงนี้เนี่ยมันก็ถ้าเรามองในมุมของคนที่จะต้องโดนถ่าย
ใช่ ใช่ ครับ
มันก็ดีมัน ก็ถือว่าเป็นการช่วยควบคุมการใช้โดรนแบบผิดๆใช่ไหมฮะถ้าไม่มีกฎหมายอะ
มันก็เหมือนไป ล่วงละเมิด สิทธิส่วนบุคคลเขาไงเพราะนั้นเนี่ยเต๋อต้องหยุดแล้วนะ
ครับ อะฮะ
การที่เต๋อซื้อโดรนมาแล้วไปบินในหมู่บ้านแล้วบอกบินเล่นเนี่ย
อา อ๋อ
เต๋อต้องหยุด
ดูเฉยๆดูว่าแบบที่หม่าม้าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดูอะไร ห่วงครอบครัว
อืม
โอเคถ้างั้นกันแล้วไป
ใช่ บินสูงอย่างเดียวไม่ได้แบบว่าไปเซาะแซะอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนตัวนะ
อา อ้อเหรออื
<laughs> ครับผม
มนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้รู้ว่าตอนนี้ใครที่มีโดรนนะครับผมบินสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าบินมั่วๆไม่ได้แล้วนะฮะก็ไปที่แอปนี้ก่อน
ไม่ได้ ครับ
Open Sky หรือว่าจริงๆมันต้องมีการลงทะเบียนกันแหละถ้ายิ่งเป็นสถานที่ที่เป็นที่เฉพาะก็อย่างที่พี่ก๊อฟบอกอาจจะต้องทำหนังสือขอไป
ครับ
นะฮะ